เอาเนาะอันนี้แมนเขากำลังจะสับไก่ท้าไก่หมูพะโล่เนาะสับไก่พะโล่หมูพะโล่สับไก่พะโล่หมูพะโล่อ่าหมูพะโล่คำนี้เนาะไก่พะโล่นี่เป็นอะไรไก่ต้มใส่น้ำพะโล่เนาะแซ่บเซนน่า น้ำอุ่นที่เขากำลังต้มเนาะน้ำ <c oughs> อุ่นเนาะที่ต้มก่อนที่จะฟดมันกำลังฟดเนาะหลังจากฟดแล้วเราไปใส่ฟดแล้วเขาก็จะเกี่ยมลวกมีเหลืองเนาะซึ่งมีเหลืองเขาซื้อมา <c oughs> โ 1, 3, ูหนึ่งสามพันกรีบเนาะปรแมาเนาะบริเวณโูหนึ่งสามพันกีบ <c oughs> โลหนึ่งสามสิบพันกีบซื้อจากห้านตามีเหลืองเนาะ <c oughs> เดี๋ยวจะพาไปเบื่องมีเหลืองนอะ นี่ก็แมนมีเหลืองที่เราซื้อเนาะมีเหลืองเส้นน้อยเนาะมีเหลืองเส้นน้อยแล้วก็มีซุกเนาะสำหรับอย่างสำหรับเพชรมีเหลืองต้มนี่แหละต้มมีเหลืองเนาะต้มใน,ในระหว่างนี้กะเอากจะซับไก่เนาะผู้หมักไก่ก็เอาไก่ผู้หมักเป็ดก็เอาเป็ดผู้มกักอาหมูอาหมูเนาะจัดไปเลย ซีนไก่มากินซีนก็นได้นะซีนมันก็กูมักินหนักแบบน,นี้นี่แม่นั่นดเลยตรงสวยนี่เนาะซับเคียงนี่สำหรับซับซีนเนาะซับซีนซีนสุก นี่ก็จะเป็นเลือดเป็ดเนาะตรงนี้นจะเป็นเลือดเป็ดเลือดเป็ดนี่จะเป็นไก่เนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำพะโล่เนาะหรือว่าเขาห้องว่ามีพโะพโล่เนา,มากกะ,ะมีพะโล่ไผ่มักไก่กับไก่เนาะมีพะโล่ต่างๆอันนี้ก็จะเป็น เนาะตอนเลือดเนาะเลือดนี่เขาเลือด,ดแนํนำเอา,าเลือดเป็ดเนาะพอเลือดเป็ดนี่นี่จะเป็นสแม่เลือดนี่จะเป็นเลือดเป็ดที่จะมีความแข็งแล้วก็ความเข้มข้นสูงก่อนเนาะแทบก่อนเลือดไก่ทั่วไปเนาะซีนไก่ในระหว่างนี้กับโบมี่อย่างเนะานะรอ,อท่าเนาะรอท่ารอท่าอขาให้ อาหารเฮาพ้อมเนาะนำเฮาฝนเฮารวกนี่ก็เชื่อเป็นอันว่าสามารถกินได้เนาะอุ mm ่น hmm. น้ำพะโล่เฮาไอซุกดีเนาะอันนี้จะเป็นขาหมูเนาะบะหมี่ขาหมูเยอรมันเนาะอันนี้เป็นขาหมูขาหมูที่อยู่บ้านเฮานี่แหละเนาะมาต้มเนาะออนเติบเนาะตัวนี้ต้มดนเติบใช้เวลาต้มดนเติบเนาะคนจับเนาะอันนี้แล้วกา เนาะทุกอย่างเขาะเบะเลือดหมูเนาะเพ็่นวะโบเป็นเลือดหมูนี่เลือดเป็ดนี่เลือดไก่เนาะไปซื่อนี่เลือดเป็ดนี่เขาเสื่องเพ่นไหเนาะเสื่องขายเพ่นไหเพราะว่าเขาไว้ขายขาประจาเขาบบถามเหากับโบได้เนาะตัวนี้อันนี้ก็เป็นมีเลืองเนาะเขาเอามาเบยไว้เบยไว้นนี่เนาะเบยไว้เบยไว้เพื่อยัง เขาต้องได้แง่งๆ,ๆมันได้นึงเพื่ออย่างเพอเวลาเขาลวกมันจะขึ้นแล้วก็งามแล้วก็สามารถแบ่งจำนวนได้เนาะตามน้ำหนักมือันสำหรับพวกที่เปิดห้าไขายมีเหลืองมีเป็ดมีขาหมูเนาะก็แล้วแต่นี่โ okay. อเคเนาะสนใจแต่ก,ก็นากินเนาะจิ้ยามีพอดีนเน,ะนาะน้ำห่อนๆสดห่อนๆน้ำจะมีเนาะคือส่วนผสมเขาเกี่ยวไว้เนาะ น้ำซุปตัวนี้เนาะฮามมาตัดอีกบันหนึ่งอันนี้เป็นน้ำซุปพะโลเนาะผู้ใ <ปะ S 1> ด, <ปะ S 1> ดยมักเข้มข้นก่ะสามารถเห็นได้เนาะขอบใจที่ฮับสม้มเนาะเดี๋ยวจะให้เิ็นตอนที่ว่าเขาวลวกมีแล้วใส่น้ำพะโลเนาะขอบใจที่ฮับสม้มคลิปของพวกเขาอย่าลืมกดติดตามในช่อง y o u t u กดกดเพิ่มเพื่อนเนาะได้ตลอดเวลา มีคำถามสามารถฝากคอมเมนต์ลงในใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เนาะขอบใจ